กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ผายค่ะ แม่ผายเพิ่นฝันว่าได้เอาตีนลงกวนน้ำค่ะ หาปลาค่ะ แต่ว่าปิงจับค่ะ เพิ่นเอาตีนกวนข้างหนึ่งเนาะค่ะ ปิงจับขาค่ะ แม่ผายก็เลย หาคนเอาออกให้ ไปพ้อหมู่บ้านเมืองลับแลเมืองบ้านพ่อหม้ายค่ะ เพิ่นเบื่อแม่ญิงเนาะค่ะ เพิ่นบ่เอาลูกเอาเมียค่ะ เพิ่นอยู่นำกันเป็นหมู่บ้านมีแต่ผู้ชายค่ะ เพิ่นก็เลยบอกแม่ผายเอาออกเองค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่ผายสิให้โชคให้ลาภแนวใดก็ไปเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของเพิ่นค่ะ กับสวัสดีค่ะแม่ผายค่
ค่ะ
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะคุณแม่
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ผายเนาะค่ะ แม่ผายถามเพิ่นเนาะค่ะ ถามไถ่เพื่อความฝันของเพิ่นค่ะ เพิ่นฝันว่าได้ไปหาปลาเนาะ
หาปลา
ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่ผายนี่เพิ่นสิเล่าเรื่องความฝันของเพิ่นนี่จังไดค่ะ กับฟังไปนำกันเนาะค่ะ แม่ผายฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันว่าไปหาปลา หาปลาแต่ว่าน้ำมันบกน่ะ น้ำบกบัดเอาขากวนไปกวนมา
ค่ะ
บัดตีนคือจั่งหนักๆก็ยกขึ้นมา <laughs> ตีนข้าวมันกอยอยู่ขานี่ เอิ้นผู้ใดซอยผู้ใดก็บ่ซอยก็เลยมาดึงออกเอง ทั้งดึงทั้งไห้ <laughs>
อืม
ค่ะ ในความฝันนี่ย้านบ่
ย้านอยู่จ้า ย้านแนมซ้ายแนมขวาก็บ่มีคนเดะให้ผู้ใดซอยผู้ใดก็บ่ซอยย้าน
บ่มีคน
บ่มีคนดึงออกเอง
แม่ผายไปหาปลาผู้เดียวแม่นบ่
หาปลาผู้เดียว กวนไปกวนมาหาเอิ้นผู้ใดซอยก็บ่ซอย
อืม
บัดนี้มาเห็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งบัดมีแต่ผู้เฒ่าเนาะให้เพิ่นดึงออกเพิ่นก็บ่ดึงออกให้โอ้ภาษาปีงกัดมันสิมาสิตายแต่อีนางดึงออกบ่เป็นบ่เพิ่นด่าให้เนาะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นด่าให้ผู้เฒ่าผู้ชาย
แต่ว่ามีแต่ผู้ชาย
เออมีแต่ผู้ชายผู้เฒ่า
ค่ะ
เพิ่นพากันเฮ็ดกันหยังอยู่ผู้เฒ่าผู้ชายกลุ่มนี้
ดึง ผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นก็พากันเล่นกันจักเพิ่นเฮ็ดหยังกันแหน่เต็มบ้านคือกัน เพิ่นก็เฮ็ดแต่ว่าเมืองพ่อหม้ายบ่ก็จั่งว่าเนาะเว้าเพิ่น
อืม
เอ้าหมู่เจ้าคือจั่งมีแต่ผู้เฒ่าแท้เพิ่นว่า ผู้เฒ่ามันเป็นหยังล่ะนางเพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกว่าคือจั่งมีแต่ผู้ชายว่าซั่นน่ะคือบ่มีผู้หญิงเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยว่า โอ้ยพ่อเบื่ออีหล่าเพิ่นว่า เบื่อเอาเมียใดก็บ่อยากอยู่นำจักคนมีแต่ป๋ากับป๋าเพิ่นว่า
โอ้
เอาเมียใดก็บ่อยู่นำเพิ่นว่ามีแต่คนป๋าก็เลยอยู่แม่จั่งซี้ล่ะมีแต่ซุมผู้ชายจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ โอ
ค่ะ
้
เพิ่นว่าเพิ่นเบื่อเนาะเอาเมียใดมีแต่ป๋าบ่มีคนอยู่นำเพิ่นว่า
ค่ะ มีแต่ป๋าถิ้ม เอาเมียใดก็มีแต่ป๋าถิ้ม
มีแต่ป๋าถิ่มเอาผู้ใดก็มีแต่ผู้ป๋าถิ่ม
โอ
เพิ่นก็เลยพากันเล่นก็จะว่ามีแต่ผู้ชายล้วนๆเลยอกหักนำกันน่ะอยู่นำกันน่ะ
้ค่ะ โอ
เพิ่น้เลยว่าต่อไปบ่อยากได้ดอกผู้หญิงเพิ่นว่าผู้ซังเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ซังผู้หญิงเอาคนใดก็มีแต่ป๋ามีแต่ถิ่มเพิ่นว่า
อืม ค่ะ โอ๊ย สำพ้อเพิ่นบ่อยากดึงปิงออกให้เนาะ
ค่ะ
บอกเพิ่นดึงปิงเพิ่นก็บ่ดึงให้เพิ่นว่าซัง้ผู้หญิงเพิ่นว่า
โอ โอ้ค่ะ
ดึงให้ข้อยแหน่บ่ดึงดอกซังผู้หญิงเพิ่นว่า
ๆ โอ
ผู้หญิงมันห้ลายใจเอาคนใดก็ป๋าถิ่มเพิ่นว่า
โอ้ค่ะ
ก็เลยซังเพิ่นว่า นี่ล่ะเมืองมีแต่ผู้ชายล่ะมีแต่พ่อหมายแม่นมีแต่พ่อหมายทั้งนั้นล่ะเพิ่นว่า
โอ
ค่ะ
เอาเจ้าบ่อยากได้เมียบ่บ่อยากได้ดอกซังมันเบื่อแล้วเพิ่นว่า
้ อืม
เอาผู้ใด
บอกเพิ่นดึงปิ
ค่ะๆ
ก็มีแต่ปลา
งมันก็บ่ดึงให้เนาะ
ค่ะ แต่ว่าไปอาศัยก็บ่ได้เนาะเพิ่นสั่งคักเนาะ
อาศัยก็บ่ได้ไปไสอันขอกินน้ำนี่เด้อบ่ให้กินดอกผู้หญิงไปไกลๆเพิ่นว่า
โอ
ไปไกล้เลยเหม็นด่าเพิ่นว่าอย่าให้มาเห็นจักเทื่อเด้อ แต่ว่าน้ำโตเฮาเว้าน้ำโตเยอะแต่ปืนเฮาบ่เว้าเด้เฮาเว้าน้ำโตซื่อแต่เฮาบ่มักกับผู้หญิงเพิ่นว่าโตสิไปไสก็ไปเด้อเพิ่นว่าขอกินน้ำก็บ่ให้กินคอแห้งน้อห
อืม
ค่ะ
าหัวปลาขอน้ำแหน่ก็บ่ให้กิน
โอ้
ค่ะ
ขอกินจักขันแหน่ก็บ่ให้กินเพิ่นว่า
ค่ะ
ไปไกลเด้อผู้หญิงซังผู้หญิงหลายใจเพิ่นว่าเนาะ
อื
โอ้เจ้าสิซังคักปานนั้นบ่พ่อโอ้ซังแล้วเพิ่นว่าพ่อ
ม
ค่ะ
ว่าสิบวช บวชเป็นพระเป็นเจ้าพ่อตัดสินใจว่าจำศีลเพิ่นว่า
อืม
จำศีลดีกว่าเพิ่นว่า
ค่ะ
จำศีลอยู่นำป่ามีแต่ผู้ชายนั่งจำศีล
อืม ค่ะโอ
ค่ะ
นั่งส้ มาธิเต็ม มีแต่ผู้ชาย
ค่ะ
เป็นหยังคือจังมีแต่ผู้ชายอกหักมาเบิดเพิ่นว่า
โอ
แล้วคือบ่อยากได้เพิ่นว่า
้
ค่ะ
ค่ะ
สิบวชก็บ่บวชเพิ่นว่าจำศีลดีกว่าเพิ่นว่า
โอ้ ใส่ชุดหยังคุณแม่
ใส่ชุดขาว
โอ
นั่งจำศีล้
ค่ะ
ค่ะ
ใส่ชุดขาวเบิดเลยน่ะ
ค่ะ
สะพอเพิ่นว่าเพิ่นสั่งแม่หญิงเนาะเขา
ค่ะ
สั่งผู้หญิง
ใกล้เพิ่นก็บ่ได้เนาะเอาปีงออกให้ก็บ่เอาออก
บ่เอาออกให้สั่ง
ขอกินน้ำก็บ่ให้กิน
แต่ว่าพอเว้านำอีหลาอยู่แต่พอบ่ออกให้เพิ่นว่า
โอ
อีหลาดึงเอาเองโลดภาษายังปีงมันสิยากหยังเพิ่นว่าดึงเอาโลดปุ๊ดแป๊บเดียวเพิ่นว่า
้ โอ้ ค่ะ
ก็พยายามกันใจก็ดึงเพิ่นว่านี่เนาะ
ออก
ค่ะ
พอดึงปิวแล้วก็ให้มันหึงว่าขึ้นเอ้าเจ้าของฝันอยู่ว่า
บ่คุณแม่ โอ้
ค่ะ
ค่ะ จนได้กลั้นใจดึงออกเอง
กั้นใจดึงออกเพิ่นก็เลยว่าอู้อีหลาเก่งแฮงเนาะเพิ่นว่า
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ๆ
แต่ว่าพ่อเว้านำอีหลาเด้อแต่พ่อบ่เอาดอกผู้หญิงสั่งเพิ่นว่าสิ
โอ้
ค่ะ
พ่อเว้านำอีหลาพ่อนับถืออีหลาคือลูกคือหลานเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อก็เลยว่าอายุดีมีแฮงเด้อพ่อเด้อว่า
ดึง ดึงปิงออกแล้วก็รู้เมื่อเลย
เมื่อเลย
บาดนี้คันฝันแบบนี้คุณแม่สิตีตัวเลขเป็นตัวใดคุณแม่
บ่ฮู้ว่าตัวใดแล้วเนาะ แปลบ่ถูกจักสิแปลแบบใดก็ให้ถามน้องถามนุ่งน้องสาวก็ว่า
อืม
อันไม้ แปลความฝันเอื้อยแหน่เอื้อยฝันว่าปลิงกัดน้องก็ว่า
85 อ๋
85 น้องก็แปลว่า
ค่ะ
อค่ะ
85
85
น้องแปลว่า 85มือก็จับก็เจ็ดน้องก็ว่าเนาะมือ
ปลิงก็ 8 โอ
ค่ะ
จับน้องว่า
้
ดึงออก
785บ่คุณแม่
น้องว่ามือก็เจ็ดเขาว่าเนาะ
ปลิงก็ 8
ค่ะ
คันดึงออกก็เจ็ดน้องว่าจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
785น้องว่าจั่งซั้น
ค่ะ
อ๋อ ค่ะๆ
เพิ่นกะฝันแล้วเพิ่นก็แปลให้น้องแปลให้เนาะเพราะว่าแม่ผายเพิ่นก็
ค่ะ
แต่น้องแปลให้
ตีตัวเลขบ่เป็นเนาะ
ค่ะ
แต่บ่เป็นแต่ว่าน้องแปลให้ถูกหมดแต่ถูกจะหักผิดแต้มเดียว
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะ สำหรับ
ค่ะ
ตัวเลขแนวทางความฝันของแม่ผาย ฝันว่าได้หลงเข้าไปในเมืองพ่อหม้ายซะเนาะ ไปถูกปลิงกัดเนาะไปหาปลาถูกปลิงกัดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่ผายค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาสรุปตัวเลขของแม่ผายเนาะค่ะ ตัวเลขของแม่ผาย785ค่ะ785เพิ่นฝันว่าได้เอา ตีนกวนลงเอาปลาเนาะค่ะ เอาลงข้างหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าปิงกัดก่อนค่ะ ปิงกัดขาเพิ่นค่ะ เพิ่นก็ได้ตีเป็น785ค่ะ785เนาะค่ะ เลขของแม่ผายค่ะ วันที่16พฤษภาคม พ.ศ. 2567 อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำนี้เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่โศกๆหมานๆลำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆ กับตัวเลขของแม่ผายเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ